นั่งด้วยสติรู้สึกตัว มีความสุขลงปัจจุบันที่วิหารธรรม มีสติระลึกรู้ที่ร่างกายที่นั่ง รู้สบายๆที่ร่างกายประมาณ 20% มีสมาธิรู้สึกกายรู้สึกฐาน 20% มีสติและสัมปชัญญะ และมีสมาธิตั้งมั่นในสมาธิ มีสติสัมปชัญญะประมาณ 80% รู้กายรู้ใจ รู้กายที่นั่ง รู้ในมุมของกายที่หายใจเข้าหายใจออก รู้กายที่นั่งในมุมของ อิริยาบถ ในมุมของปัญจทวารทั้งห้า มีภายในแล้วก็ภายนอก รู้สึกตัวก็รู้รูปและรู้นามนะรู้ใจก็รู้เวทนาสัญญาสังขารที่มันปรุงแต่ง เมื่อรู้กายรู้ใจแล้วจิตผู้รู้ก็จะเห็นใจที่มีปฏิกิริยาต่อ กายและใจคือความยินดียินร้ายด้วยเวทนา คือการหลงไปที่มันอยากให้มันอยู่นานๆด้วยตัณหา กามตัณหา เวลากระทบแล้วดีเกิดความพอใจอยากได้อยากมีอยากเป็น กระทบผัสสะขึ้นมาแล้วเกิดความไม่พอใจไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น งั้นสติที่เราฝึกมาอยู่ที่ฐาน จะเป็นผู้ตั้งมั่น ระลึกรู้ที่ฐานเห็นกายทำงานเห็นใจทำงาน สติจำเป็นทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ แม้กระทั่งฝึกเดินวิปัสสนาสติก็เป็นฐานของจิตในการเดินวิปัสสนา แม้กระทั่งจะเข้าฌานทำสมาธิแบบสงบ สติก็จะต้องอยู่ในสมาธินั้น 20% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่มีสติไม่มีความเพียร เมื่อไหร่ที่ไม่มีสติเมื่อนั้นไม่มีความเพียร คนไหนที่ทำแต่สมาธิดิ่งไปไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนั่นคือมิจฉาสมาธิ นั้นพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาพาเราออกจากทุกข์ สอนให้ถูกทางแม้กระทั่งสมาธิ ก็สอนให้ถูกทางถ้าคนไหนเข้าสมาธิแล้วดิ่งดิ่งดิ่งลืมกายลืมใจ แล้วคุณจะเป็นนิพพานได้ยังไง คุณอยากจะพ้นทุกข์แต่คุณจมอยู่ในทุกข์ก็คือจมอยู่ในสมาธิ เพราะฉะนั้นถ้าจะเดินทางให้ถูก ต้องเรียนให้เข้าใจ สัมมาทิฏฐิจะทำให้เรารู้ว่า ผิดนะถูกนะ สงบ แต่ไม่ตื่นรู้ในความสงบนั้น ความสงบสมาธิก็ไม่เป็นบาทฐานของการเดินปัญญา แต่จะกลายเป็นบาทฐานของการมีตัวตน จะจมกับอารมณ์ แล้วจะมีขันธ์ที่เป็นสมาธิในปัจจุบัน ไปสร้างขันธ์ที่จะมีสมาธิในอนาคตไปพบที่มีสมาธิ มันสัมมาสติเป็นสติปัฏฐานสี่ จะอยู่กับเราในทุกที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ แม้กระทั่งโกรธอยู่ในโลภแห่งกาม โลภและหลง สติและสัมปชัญญะจะเกิดขึ้นในขณะนั้นแล้วก็จะช้อนจิตแยกออกจากอารมณ์มาเป็นผู้รู้ผู้ดู และจะเป็นเหตุให้ปัญญาเห็นไตรลักษณ์ของอารมณ์ แม้กระทั่งเผลอ สติสัมปชัญญะจะรู้ทันกลับมาที่ฐานแยกระหว่างความเผลอกับจิตความเผลอจะดับจิตผู้รู้จะเกิดทันที เวลาปวดขาจิตไหลไปหาความปวด สติจะรู้ทันสัมปชัญญะจะดึงจิต ไม่ให้จมกับความปวดไม่ให้มีตัวตนในความปวดแล้วจะมีจิตมาเกิดที่ฐาน จะแยกระหว่างกายและก็ความปวด เมื่อปวดแล้วหงุดหงิด จิตจะอยู่ที่ฐานมีสติและสัมปชัญญะแล้วก็แยกออกจากความหงุดหงิด อยากขยับจิตจะอยู่ที่ฐานแยกความอยาก ไม่จมกับอารมณ์ เพราะฉะนั้นสติจำเป็นทุกที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อสติปัฏฐานสี่จะเป็นตัวปรับ ทุกอย่าง แม้กระทั่งหลงไปที่บุญ หลงไปที่คุณงามความดีสติก็จะมี อยู่ภายใต้การสร้างบุญสร้างกุศล จะทำบุญ ต้องมีสติ มีสัมปชัญญะมีปัญญา แล้วก็ยังทำบุญต่อนะทำบุญประกอบด้วยปัญญาไม่ยึดผลในบุญนั้นแต่ทำบุญให้จิตสงบ ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่านแล้วเอาจิตที่สงบที่มาจากการทำบุญไปเดินปัญญาต่อยอดได้ นั้นคนที่มีบุญมีความสุขเขาจะไม่ฟุ้งซ่าน เป็นเหตุปัจจัยให้จิตมีความสงบตื่นตั้งมั่นแล้วก็แยกรูปแยกนามได้ คนไหนที่อยู่ในโลภในโกรธในหลงในสมาธิที่ลึกเกินไป สติและสัมปชัญญะจะช้อนจิตออกจากอารมณ์ แล้วมาตื่นตั้งมั่นที่ฐาน แล้วภพ ก็จะขาดลงขณะนั้น ภพก็คือจิตเราที่ปรุงแต่งนั่นเอง การเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสก็เป็นวัตถุที่จะดึงจิตออกไป ภพก็คือการกระเทือนมาด้วยเวทนา สัญญาสังขาร มันก็จะดึงจิตได้เหมือนกัน รูปก็จะดึงนามก็จะดึง ขันธ์ห้าไม่ว่าจะภายในภายนอกใกล้ไกลอดีตอนาคต ล้วนมีแรงดึงดูดมีกระแสของแม่เหล็ก มันจะดึงดูดจิตออกไปหลงไปที่อดีตขันธ์ในอดีตขันธ์ในอนาคตขันธ์ใกล้ขันธ์ไกล แล้วเราก็เพลิดเพลินในตัวตนอยู่ในขันธ์เหล่านั้นแล้วก็ไปสร้างขันธ์ต่อในอนาคต เพราะสติต้องฝึกให้เข้มแข็ง เราจะมีสัมปชัญญะรู้ควรรู้ไม่ควร เราจะเห็นกิเลสตัวเอง นักปฏิบัติธรรม กระทบแล้วหันมาดูใจ ตรงที่กระทบมาหันมาดูใจจะเห็นกิเลสตัวเองเลื้อยขึ้นมา จะเห็นความเลวของตัวเองเห็นนิสัยที่ไม่ดีของตัวเอง เสร็จแล้วความเพียร ขันติสัจจะประกอบด้วยปัญญา จะทำให้เรามีความเข้มแข็งในการสร้างบารมีจะถอดถอนตัวตน ความยึดมั่นถือมั่น บางครั้งคิดอะไรก็แล้วแต่ เราก็พูดขึ้นมาเลยเพราะเรายึดในความคิดอุปทานและตัณหายึดแสดงออกมา พอปฏิบัติมากขึ้นพอคิดขึ้นมาปุ๊บรู้ว่าคิด อยากพูดจะเห็นความอยากเมื่อเห็นความอยากอยากถูกรู้ถูกดูอยากดับปุ๊บ มันทำให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในความคิดแล้วจิตจะดูว่าความคิดเนี่ยมันสมควรพูดไหม ถ้าสมควรพูดก็ต้องพูดแต่พูดแบบถูกกาลเทศะ ไม่ใช่ห้ามพูดแต่พูดแต่จะรู้ในสิ่งที่สมควรพูดว่ามีประโยชน์ไหม นักปฏิบัติธรรมจะต้องรู้จักตัวตนของตัวเอง แล้วทำลายกำแพงความเป็นตัวตน แล้วจะรู้จักเขารู้จักเรารู้การรู้ประชุมชนรู้ควรไม่ควร จะไม่จมกับอารมณ์ แต่จะมีปัญญาพาออกจากทุกข์ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตัวตนจะค่อยๆขาดลงขาดลง เราจะวัดกันที่กิเลส และเราจะมีวิริยะขันติแล้วก็สัจจะ และมีสัจจะจะต้องปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติ ขณะที่ปฏิบัติเราจะเจอวิกฤตเจอปัญหาเยอะแยะมากมาย แต่จิตจะมีความเข้มแข็งมีความเพียรรู้ทันกับอธิษฐานมีความเพียรแยกมีความเพียรในการโยนิโส และปัญญาจะเกิดขึ้น บารมีจะเกิดขึ้น เราจะไม่เป็นคนเหลาะแหละเหลาะแหละจะทำอะไรเราก็ต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าบารมีเราพอเราอาจจะเจอกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจ พลัดพรากจากของที่รักของเจริญใจปรารถนาสิ่งใดไม่สมปรารถนา แต่สติและสัมปชัญญะจะรักษาจิตไม่ให้จมกับภพ อันนี้เราจะทำความสงบกัน ทำสมาธิที่เรียกว่าสงบ ความว่าสงบหมายถึงสงบจาก บาปและอกุศล การทำความสงบแบบสมาธิไม่ใช่ทำแบบซื่อบื้อนิ่งแล้วไม่รู้สึกตัว จะต้องมีสติอยู่ในสมาธินั้น แล้วไม่กินสมาธิจะมีสติรู้ทันรู้เนื้อรู้ตัว และจะเป็นบาทฐานของการเดินปัญญาได้ คนไหนที่ทำสมาธิแล้วดิ่งให้รู้ว่าดิ่งกลับมาที่ฐานให้ได้ คนไหนที่ทำสมาธิแล้วกลายเป็นโมหะหลับไปเลย ลืมตาขึ้นมาได้เพราะสมาธิเกิดที่จิตไม่ได้เกิดที่ตา นั้นพยายามรู้สึกตัวคอไม่ตก หลังไม่โกง ไหล่ไม่ตกอกไม่ห่อ คางเราเป็นไงบ้างสังเกตนักปฏิบัติธรรม บุคลิก ต้องไม่เสีย หลังโก่งไหมคอตกไหม ตัวตั้งขึ้นมารู้สึกตัวคางไม่ตก รู้สึกตัวสบายๆมีสติรู้สึกกายนั่งหายใจเข้ากายนั่งหายใจออก คราวนี้เราปรับจิต อยู่ที่ลม 80% ใครถนัดลมก็ใช้ลมใครถนัดท้องพองยุบ ใช้ท้องพองยุบ คนไหนถนัดเคลื่อนไหว จับที่การเคลื่อนไหว คนไหนพุทโธจับที่พุทโธ พอเราจับลมจับพุทโธจับการเคลื่อนไหวปุ๊บ เราจะรู้สึกร่างกายที่นั่งเป็น background เบาๆข้างหลัง ไม่ได้อยู่ที่ลม 100% ไม่ได้อยู่ที่มือไม่ได้อยู่ที่ท้องไม่ได้อยู่ที่ พุทโธ 100% อยู่แค่ 80% 20% รู้กายรู้ใจไปด้วยเบาๆเห็นกายนั่งเป็น background เบาๆข้างหลัง ไม่ใช่ 100% นะ 80% แล้วจะรู้สึกตัวไปด้วย หายใจเข้าก็เห็นลมหายใจเข้า เห็นลมหายใจออกชัด 80% แต่เห็นร่างกายนั่งเป็น background เห็นมือที่เคลื่อนไหวด้วยแต่เห็นกายนั่งเป็น background เห็นท้องพองยุบด้วย ก็เห็นร่างกายนั่งเป็น background ข้างหลัง จะมีสติและสัมปชัญญะอยู่ประมาณ 20% เพื่อจะระวังไม่ให้จิตไปแนบ 100% ไม่ให้จิตหลงออกไปข้างนอกเวลากระทบ อันสติ และสัมปชัญญะ จะคอยทำงานหนักอยู่ในสมาธินั้นไม่ให้ดิ่งไปที่สมาธิจนหลุดเข้าไปในสมาธิไม่รู้กายไม่รู้ใจ อันสติมันจะคอยระวังไม่ให้เป็นมิจฉาสมาธิ คอยระวังจิตไม่ออกไปที่วัตถุภายนอก เหตุใกล้ให้เกิดสมาธิคือความสุข หาอารมณ์ที่ตัวเองอยู่ด้วยแล้วมีความสุข สบายสบาย แล้วสมาธิจะเกิดได้เมื่อรู้ทันอยาก ถ้าเราอยากสงบเราจะทุกข์ทันที ให้รู้สบายสบายแต่อย่าสบายจนเพลินให้โมหะครอบ ให้นิวรณ์ครอบ ความเพียร จะมีอยู่ในสมาธิแล้วก็สติเสมอ รู้สบายสบายเห็นกาย เป็น background จะใช้สมาธิใดก็ได้เห็นกายเบาๆเป็น background จับฐานให้แน่น จิตจะได้มีแรงมีกำลัง สมาธิเป็นกีฬาของจิต ทำให้จิตนั้นมีแรงมีกำลัง ให้จิตมีพลัง นั้นโลกข้างนอกมันยังหมุนอยู่นะยังไหวอยู่นะแต่จิตจับฐานข้างในสงบ ร่มเย็นอยู่ในลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก จิต และสติและสัมปชัญญะจะไม่ทิ้งร่างกายนะ ขณะที่หายใจเข้าหายใจออกยังระลึกว่าหัวเราตกไหมคอเราโก่งไหมไหล่ไหม เพราะฉะนั้นต้องเข้มแข็งนะคนทำสมาธิต้องเข้มแข็งนะกายต้องตั้งตรงนะ พรหมเขาจะสวยงาม แต่ถ้าคอตกไม่ใช่พรหมนะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะนั้นต้องเปลี่ยนภพให้เร็วที่สุด สบายๆรู้สึกต่อเนื่อง ในสมาธิ หายใจเข้ามีความสุข หายใจออก มีความสุข หายใจเข้าหายใจออก เห็นร่างกายทั้งร่างกายนั่งบางๆสบายๆไม่ใช่จิตแนบหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งจิตเพ่งอยู่ที่ลมหนึ่ง 100% แนบกัน หายใจเข้าหายใจออกถ้ามันง่วง ลืมตาขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออก รู้สึก ด้วยสติสบายๆ หายใจเข้ามีความสงบใจ หายใจออก มีความสงบใจ ยิ้มมีความสุข ที่มุมปาก ยิ้มมีความสุขในสมาธิ สมาธิ กับการหลงคนละอันกันนะ สมาธิกับโมหะก็อาจคนละอันกัน คนไหนที่นั่ง รู้สึกตัวรู้สึกลมสบายๆ แล้วแสง มันค่อยๆผุดมา บางทีก็มีแสงที่ตาบ้าง มีแสงที่ใจบ้าง บางคนมีแสงสว่างที่หน้าผากบ้าง บางทีอาจจะมีสีต่างๆคุณมีทางเลือกสองทาง ทางที่หนึ่งคุณทิ้งแสง กลับมาจับลมให้สงบ ทางที่สอง คุณอยู่กับแสง จับแสงเอาไว้ ขณะที่จับแสง มีสติเบาๆสบายๆ 20% ให้มีสติ ถึงจับลมก็ยังต้องมีสติรู้สึก หากเราจับแสงแล้ว มันมีปิติเลื้อยขึ้นมา ให้รู้ว่าปิติ พอจับแสงแล้วมีความสุขเลื้อยขึ้นมา ให้รู้ว่าสุข บางคนจับแสงแล้วเป็นอุเบกขาเอกคตาจิตไม่ฟุ้งซ่านจิตไม่ไปไหนเลย มันตั้ง เป็นอุเบกขา ให้รู้ทันว่าอุเบกขา แล้วก็อยู่กับอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆ ขณะที่อยู่กับอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆจิตจะเริ่มสงบขึ้นสงบขึ้น จิตจะได้มีกำลัง จะเริ่มมีพลัง จิตจะได้มีแรงไปต้านกระแสของโลก อยู่กับเขาด้วยสติ ด้วยสมาธิจะไม่มูมามกินแต่สมาธิ ทำความสงบให้กับจิต ความสงบคือการไม่ฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ จิตจะไม่เร่าร้อน จิตจะได้มีแรงและกำลัง จะได้ไปเห็นทุกข์เห็นภัย ของสังสารวัฏและก็รูปนี้ สงบเบาสบาย สงบแล้วมีสติตื่นรู้อยู่ในสมาธินั้น ยิ้มแบบมีความสุขในสมาธิ คนไหนที่ไม่สามารถเข้าฌานได้ ไม่สามารถสัมผัสวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาได้ก็ไม่เป็นไร พยายามเข้าคลออยู่กับลมหายใจหรือกรรมฐานของเรา พอได้ยินเสียงอาจารย์ปุ๊บมันกำลังจะวิ่งมาสติจะรู้เร็วก็ค่อยดึงจิตกลับมานิดนึงช่วยมันนิดนึงประคองกลับมาที่ ร่างกายที่นั่งแต่จะมีสติคอยระวังไม่เครียดไม่ตึงซะเกินไป ให้จิตได้พักอยู่กับอารมณ์เดียวให้นานที่สุดมากที่สุดปล่อยที่สุด ถ้าทำสมถะต้องช่วยมันนิดนึงต้องทำนิดนึง แต่ไม่ทำด้วยการตึงและเครียดไม่ทำด้วยตัณหา ทำเพราะรู้ว่ากระทบปุ๊บจิตจะวิ่งค่อยๆเอาจิตกลับมาที่ฐาน มันจะอยู่ที่ฐานได้นานขึ้นนานขึ้น ไม่สงบก็ไม่เป็นไรแต่จิตได้อยู่กับอารมณ์เดียวให้มากขึ้นมากขึ้น จิตจะได้พักผ่อน ถ้าจิตมันคิดมากเลยคิดมากคิดอีกเอาจิตมาคิดเรื่องร่างกาย มาคิดเรื่องผมขนเล็บฟันหนังตับไตเอ็นกระดูก มาเห็นร่างกายนี้ มันจะได้อยู่กับกายได้นานขึ้น นั้นอะไรก็แล้วแต่ที่จิตอยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็อยู่กับมันไป แต่อย่าทิ้งสติทำสมาธิไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็พยายามอยู่กับลมหายใจให้มากที่สุด บ่อยที่สุด ขณะที่หลงรู้หลงรู้ฟุ้งรู้หลงรู้ฟุ้งรู้ มันเป็นเหตุให้ลบภพของการหลง สั้นลงภพของการรู้มากขึ้น แต่ก่อนหลงแล้วไปคิดนานเลยเดี๋ยวนี้ก็รู้เร็วขึ้นรู้เร็วขึ้น ทำให้มากทำให้บ่อย มันก็รู้มากขึ้นเร็วขึ้นต่อไปยังไม่ทันหลงเลยมันกำลังจะหลง สติมันเร็วซะแล้วต่อไปมันก็เลยตื่นอยู่ที่ฐาน มันเลยสงบอีกแบบหนึ่งสงบแบบจิตตั้งมั่น ถ้าทำความสงบแล้วไม่สงบแล้วหงุดหงิดให้รู้ว่าหงุดหงิด ไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบ หน้าที่ของเราคือมาอยู่ที่ฐาน 80% ทำสบายๆเป็นการพักจิต สมาธิเป็นกีฬาของจิต ทำให้จิตมีแรงมีกำลังมีกล้ามเนื้อ จะต่อฐานการปฏิบัติได้ สงบสบายๆอยู่ที่ปัจจุบัน คนไหนทำฌานได้ก็ทำ อยู่กับฌานด้วยสติ จะเห็นเลยกรรมฐานจะอยู่ส่วนหนึ่ง วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาจะเกิดทางใจ จิตจะไม่จมกับกรรมฐานจิตจะไม่จมกับองค์ฌาน แต่จิตนั้นจะมีสติรู้อยู่ในสมาธินั้น ตื่นรู้ในสมาธินั้น คนไหนที่ดิ่งดิ่งดิ่งจนสงบนิ่งเข้าไปในสมาธิ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยเนี่ย คุณต้องรู้ด้วยนะว่าสมาธิ ต้องพาคุณไปเกิดสะสมไปเกิดมีภพ เป็นทั้งรูปภพและอรูปภพ แต่ถ้านั่งแล้วดิ่ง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 มีแต่กายอย่างเดียววิญญาณไม่มีผู้รู้ไม่มี คุณจะกลับไปเกิดเป็นพรหมลูกฟักทันทีเลย มีขันธ์ขันธ์เดียว ไม่มีวิญญาณไม่มีจิตผู้รู้ ไปมีมิจฉาทิฏฐิคิดว่าโลกเที่ยงข้างบนกลับมาเกิดข้างล่าง ไม่ฟังธรรมพระพุทธเจ้า เป็นเดรัจฉี เพราะมิจฉาทิฏฐิ ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ผิดเพราะจะไปเกิดในโลกที่ว่างๆและเที่ยงๆ ไม่มีวิญญาณไม่มีผู้รู้ หามีประโยชน์ไม่ เพราะฉะนั้นสติจำเป็นรู้อยู่ในสมาธิเวลาเริ่มสงบ จิตจะดิ่งไปอารมณ์เดียวให้รู้ทัน จิตจะสงบ แบบตั้งมั่นในการรู้อารมณ์ไม่ไปเป็นมิจฉาสมาธิ บางคนเริ่มสงบบ้างไม่สงบบ้าง บางทีมันมีเวทนาทางกายทางใจเกิดขึ้น พยายามรู้ทันเอาแล้วจะทิ้งฐาน บางครั้งมีเรื่องสัญญาเก่าๆมีความคิดเก่าๆมีเรื่องเก่าๆผุดขึ้นมา มีอนาคตมีการปรุงกุศลอกุศล อย่าทิ้งฐาน 80% แค่รู้ว่าเขาเกิดขึ้น จับฐานเอาไว้จิตจะสงบอย่างต่อเนื่อง ให้จิตมีแรงกำลัง อยู่ที่ฐานเพิ่มพลังให้กับจิต ไม่ทำลายเขานะแม้กระทั่งเขาจะง่วงเขาจะเบื่อเขาจะขี้เกียจเขาจะปรุงแต่ง ไม่ทำลายเขานะ เราแค่เอาสติรู้ทันเอาสมาธิกลับมาจับ 80% ไม่ทิ้ง 80% ขณะที่มีอะไรเกิดขึ้นจิตจะรู้อยู่ที่ 80% นั้นรู้บางๆเบาๆแต่จะอยู่ที่ฐาน 80% ไม่ทำลายทั้งสิ้นเพียงแต่หันกลับมาทำสมาธิ ฝึกสมาธิก็ต้องมีความเพียรด้วย มีขันติด้วยมีสัจจะด้วย ถ้าฝึกสมาธิถ้าไม่มีความเพียร เดี๋ยวสมาธิก็จะกลายเป็นสมาธิแบบเพ่งจดจ่อไปเลย ความเพียรช่วยให้สมาธินั้นเกิดต่อเนื่องต่อเนื่อง ถ้าไม่มีสมาธิวัตถุกามหรือความคิดปรุงแต่งขึ้นมา ไหลออกไปข้างนอกได้หรือเพ่งจมไว้ข้างใน นั้นฝึกสมาธิต้องมีสติคอยระวัง ต้องมีความเพียรคอยกำกับอยู่ในสมาธินั้น สติและความเพียรเขาจะคู่กันเสมอ และเขาจะ รักษาสมาธิให้เกิดต่อเนื่อง ความเพียรก็จะรักษาสติกับสมาธิให้อยู่ร่วมกันให้บ่อยที่สุด ฉะนั้นสมาธิก็จะทรงอารมณ์ได้นานขึ้น นานขึ้น มันจะมีเพื่อนช่วยกันทำงาน เวลานิวรณ์หรืออะไรเกิดขึ้นถ้าอินทรีย์สมาธิไม่แก่กล้า มันจะดึงจิตออกไปปุ๊บเนี่ยสติสัมปชัญญะแล้วก็ความเพียรจะกลับมาที่ฐาน 80% ต่อทีละขณะทีละขณะมันจะยาวขึ้นนานขึ้นนานขึ้น นั้นต้องเพียร ไม่เพียรเราจะเพลินไปเป็น 100% บางทีมันจะไม่เพลินมันจะไหลไปกับอารมณ์ก็มี มันสมาธิมันตื่นตั้งมั่นรู้สงบ พอสงบนั้นมันสงบจากบาปอกุศล สงบจากความยินดียินร้ายสงบจากตัณหา มันจะเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ ไม่มีตัณหาไม่มีอวิชชา เมื่อจิตไม่จมกับอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านจิตก็สงบขึ้นมาเอง อยู่ความสงบนั้น จิตจะได้เติมกำลังจะได้มีแรง อย่าลืมนะสติจำเป็นทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ แม้กระทั่งทำสมาธิสติและสัมปชัญญะจำเป็นที่จะรู้บางๆสบายๆสัก 20% ในสมาธินั้น ถ้าเราดิ่งปุ๊บมันไปเป็นมิจฉาทันที ไม่มีสติไม่มีสมาธิปุ๊บจะหลุดไปที่โลกวัตถุของกามและความคิดนึกปรุงแต่งทันที อย่าไปกินสมาธิ เอาแค่ฝึกสมาธิให้ความสงบไม่ฟุ้งซ่าน จะได้เป็นบาทฐานของการเดินปัญญา ให้สงบใจขึ้นมา สงบมีผู้รู้ตื่นอยู่ตรงนั้น แค่นี้ก็รู้ลาแล้ว ถ้าเราเสพสมาธินานเกินนานเกินโดยไม่มีสติ มันจะกลายเป็นอาจินกรรม มันจะเคยชินในการกินสมาธิพอนั่งปุ๊บมันจะดิ่ง แล้วตัวตนจะแรงมาก พอเรากินอารมณ์กินสมาธิ กินฌาน พอออกจากสมาธิแล้วเนี่ยไม่มีสติยับยั้ง โกรธก็กินความโกรธโลภหลงตัวตนจะสูงจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง ทุกข์ก็จะตามมา เพราะถ้าอยากจะพ้นทุกข์เนี่ยก็ต้องรู้ทุกข์ ฝึกสติกับสมาธิให้เป็น อย่าทิ้งสติ เมื่อไหร่มีสติเมื่อนั้นมีความเพียร แม้ในสมาธิก็ต้องมีความเพียร ฝึกยิ้มเบาๆที่มุมปาก ฝึกมีความสุข ลองสังเกตนะเราเริ่มยิ้มเบาๆที่มุมปากนะ ใจเราจะชุ่มขึ้นมาจะฉ่ำขึ้นมาเลย ใจมันจะมีความสุข มันจะมีสติปุ๊บมันจะระลึกเลยฉันยิ้มแล้วนะ พอยิ้มปุ๊บใจมันจะซอฟเข้ามา พอซอฟแล้วเราก็จะเห็นฐานชัด จะมีสติคอยระวัง ไม่เป็นมุมไม้ มุมมามกินสมาธิ สงบ อยู่ในสมาธินั้นมีความสุข ค่อยๆรู้สึกตัวต่อเนื่อง คราวนี้เราจะปรับ จากการที่อยู่ในสมาธิ 80% พลิกให้อยู่ในสมาธิแค่ 20% จะปรับ ให้มีสติ 20% เป็นสติ 80% จะกลับมาที่สติปัฏฐาน 4 อันค่อยๆรู้สึก จากสมาธิในการจดจ่อกลายเป็นสมาธิในการระลึกรู้ รู้สบายๆที่ร่างกายที่นั่ง แล้วรู้แล้วก็ทำจิตกว้างๆออกมาเห็นร่างกายนั่ง มาเห็นหน้าอกมาเห็นสะดือมาเห็นไหล่สองข้าง มาเห็นหน้าผาก มาเห็นขาสองข้าง ทำจิตกว้างๆกว้างๆขยายออกมา เห็นร่างกายทั้งร่างกายนั่งสบายๆประมาณ 20% ให้มีสมาธิระลึกลงที่ฐาน 20% เห็นหลวมๆไม่มีจุดใดของร่างกายเห็นทั้งร่างกาย สมาธิจะเห็นระลึกรู้สบายๆ 20% ที่ร่างกาย จะปรับจาก 80 มาเหลือแค่ 20 ที่เหลือจะเป็นสติปัฏฐาน 4 สติจะระลึกลงที่กายที่ใจคือรู้สึกตัว นั่งสบายๆพอออกมาปุ๊บเนี่ย ก็จะรู้ฐานสบายๆ 20% จะมีผู้รู้เข้มแข็งขึ้นมาจิตผู้รู้ วิญญาณขันธ์จะเห็นรูปขันธ์นั่ง เมื่อเห็นกายนั่งปุ๊บเราจะเห็นความปวด เป็นวิญญาณขันธ์แทรกอยู่ที่ก้นบ้างที่หลังบ้าง จิตผู้รู้ก็จะเห็นเลยว่าความปวดเนี่ย เป็นไตรลักษณ์ พอเห็นกายนั่งปุ๊บเนี่ยจิตจะเห็นในกายไม่ใช่เราเป็นรูปรูปหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกเป็นอนัตตา เห็นความปวดเป็นทุกขังกับอนัตตา สักพักนั่งอยู่แล้วความสุขเลื้อยขึ้นมาเห็นเวทนาขันธ์ทางใจ สักพักหนึ่งจิตอยู่ที่ฐานเห็นสัญญา สังขารปรุง เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าจิตอยู่ที่ฐาน ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูรูปและนามจะทำงานมันเอง นั้นรู้สบายสบาย ย้ายจิตมาที่หน้าผาก นึกถึงหน้าผาก จิตจะมาที่หน้าผาก มาที่ปลายจมูก สังเกตมาเร็วไหมพรุบไหมพอพูดปุ๊บปุ๊บไหมพอเราไปทำความสงบแล้วจิตมีแรงแล้วจิตจะคล่องแคล่วว่องไวตื่นตัวแล้ว เอาจิตมาที่หน้าอก สะดือ หัวเข่าสองข้าง ตาตุ่มสองข้าง ฝ่าเท้าขยับฝ่าเท้าเล็กน้อย เราจะรู้สึกเลยว่าจิตมันจะชัดที่ฝ่าเท้ามาก แล้วเราจะฉลาดในการย้ายจิตนะเอาจิตมาที่หน้าอกปุ๊บมาที่หน้าอกไหม เอาจิตสบายๆระลึกลงที่กายที่นั่ง ร่างกายนั่งสบายๆหน้ายิ้มที่มุมปากมีความสุขในการถวายงานแก่พระรัตนตรัย หายใจเข้าลึกๆลึกอีกครั้งหนึ่งค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน คลายมา อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าลึกๆค้างไว้ก่อน คลายออกมาสบายๆ